ผมชิน - ศิรชัย อรุณรักษ์ติชัย เป็นช่างภาพสื่อมวลชนกับนักวิทยาศาสตร์ทางทะเลครับ หากย้อนไปเมื่อ สาม ปีที่แล้วมันมีเหตุการณ์หนึ่งที่ทำให้เรื่องของพยูนเป็นที่สนใจขึ้นมา หลายคนคงจำได้ถึงเรื่องของมาเรียมที่ลูกพยูนตัวหนึ่งพลัดหลงจากแม่มาเกยตื้น ทำให้มีการดูแลเลี้ยงดูอนุบาลพยูนน้อยตัวนี้ในสภาพแวดล้อมธรรมชาติที่เกาะลีบงจังหวัดตรัง ผมมองว่าเรื่องนี้น่าสนใจเพราะว่าพยูนมีจำนวนประชากรเหลือน้อยแล้วในน่านน้ำไทย และสามารถพบเห็นในธรรมชาติได้ยาก โดยเฉพาะสำหรับการถ่ายภาพใต้น้ำ ผมเลยรีบลงพื้นที่เพื่อไปถ่ายภาพการทำงานเลี้ยงดูพยูน และทำให้ผมได้พบกับมาเรียม การได้อยู่ใกล้ชิดกับพยูนที่ยังมีชีวิตอยู่เป็นประสบการณ์ที่พิเศษครับ และความตั้งใจในการทำงานของผู้คนที่เกี่ยวข้องทั้งทีมสัตวแพทย์และชุมชนเกาะลีบงก็เป็นสิ่งที่ผมประทับใจ ผมจำได้ดีว่าตอนนั้นที่ผมลงน้ำไปถ่ายภาพเจ้าหน้าที่กับมาเรียม ตัวมาเรียมนี่เหมือนกับแบบไม่ค่อยให้ความร่วมมือกับผมเท่าไหร่ครับ มันชอบมาว่ายวนรอบๆตัวผมจนแบบใกล้จนแบบถ่ายรูปไม่ได้ หรือว่าผมจำเสียงกลแบบฟรีฟรีของมาเรียมได้หลังจากที่แบบกินนมจนอิ่มและหลับกลางวันในอ้อมกอดของพี่เลี้ยง ก็ตอนที่ผมอยู่ที่นั่นมันเป็นช่วงเวลาที่ผมมีความสุขได้เห็นเรื่องราวที่สวยงามของความผูกพันระหว่างสัตว์ทะเลกับมนุษย์ และผมเองก็ดีใจที่ภาพถ่ายจากงานนั้นได้รับเสียงตอบรับที่ค่อนข้างดีจากผู้คน แต่สุดท้ายแล้วก็อย่างที่รู้กันว่ามาเรียมตายในเวลาสี่เดือนถัดมา แต่การจากไปของมาเรียมก็ทิ้งบางอย่างไว้ให้เราเหมือนกัน ที่เกิดขึ้นได้ด้วยความสนใจและแรงผลักดันของประชาชน ภาคเอกชนและภาครัฐ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการตระหนักถึงปัญหาขยะทะเล เรื่องนโยบายลดพลาสติกใช้แล้วทิ้ง เรื่องการจัดตั้งพื้นที่คุ้มครอง หรือเรื่องแผนพยูนแห่งชาติ แต่ผมก็หวังว่ามันจะยังไม่จบแค่นั้น เพราะสถานภาพของประชากรพยูนหรือแหล่งหญ้าทะเลที่เป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของพวกมันก็ยังประสบปัญหาอยู่ในปัจจุบัน จริงๆ แล้วพยูนถูกจัดให้เป็นสัตว์สงวนของไทยที่ได้รับการคุ้มครองทางกฎหมายในระดับสูงสุด แต่อย่างไรก็ตามถ้าหากมองย้อนไปตลอดช่วง สิบห้า ปีที่ผ่านมา ประชากรพยูนในธรรมชาติแทบไม่ได้มีจำนวนเพิ่มขึ้นเลย โดยในรายงานล่าสุดจากการบินสำรวจโดยกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง พยูนในน่านน้ำไทยน่าจะมีอยู่เพียง สองร้อยห้าสิบห้า ตัวเท่านั้น โดยที่จังหวัดตรังมีการประเมินไว้ว่ามีอยู่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ตัว ทำให้ทะเลตรังเป็นฐานที่มันสำคัญต่อการอยู่รอดของพยูนในน่านน้ำไทย ด้วยการที่พยูนแพร่พันธุ์ได้ช้าออกลูกน้อย การที่ประชากรของพยูนจะเพิ่มขึ้นได้ต้องใช้เวลานาน สวนทางกับภัยคุกคามต่างๆในทะเล เช่น การติดเครื่องมือประมง การถูกเรือชน หรือการสูญเสียแหล่งที่อยู่อาศัยหากิน โดยเฉพาะเมื่อแนวหญ้าทะเลของเกาะลีบงได้เสียหายไปเป็นพื้นที่กว้างในช่วงเวลาที่ผ่านมาไม่นานนี้ ดังนั้นจึงเป็นเรื่องสำคัญที่จะรักษาคุ้มครองดูแลพื้นที่หลังหญ้าทะเลเหล่านี้ให้พยูนสามารถอยู่รอดต่อไปได้ในทะเลไทย ทาง Trocadero Time กับผมได้ร่วมมือกันทำกิจกรรมเกี่ยวท้องทะเลมา ห้า ปีแล้ว และสำหรับปี สองพันยี่สิบสอง ทาง Trocadero Time ได้จัดทำนาฬิกา Oris รุ่นพิเศษ พยูน Limited Edition ออกมา สองร้อยห้าสิบ เรือนทั่วโลก และมีเพียง หนึ่งร้อย เรือนในประเทศไทย เพื่อสื่อถึงข้อความสำคัญในการอนุรักษ์พยูนและฟื้นฟูธรรมชาติ อย่างสีของหน้าปัดนาฬิกาก็ได้รับแรงบันดาลใจมาจากสีของน้ำทะเลของเกาะลิบง ที่เคยเป็นบ้านของมาเรียมและแหล่งที่อยู่อาศัยของพยูนตัวอื่น นอกจากนั้นแคมเปญนาฬิกาพยูนจะมีการสนับสนุนการทำงานของกลุ่มผู้พิทักษ์ดูหยง กลุ่มอาสาสมัครชุมชนของเกาะลิบงในการสำรวจติดตามดูแลแหล่งหญ้าทะเล และเพิ่มขีดความสามารถในการตรวจตราพื้นที่และช่วยเหลือสัตว์ทะเลหายากเกยตื้น ก็ขอฝากติดตามความคืบหน้าของแคมเปญนี้ด้วยครับ